Wow.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับอีแตนนะครับ นี่นะครับ เป็นโครงเปล่าอีแตนนะครับ เอาเครื่องใส่ใช้งานได้ครับผม นี่ครับ ดูด้านหน้าสวยๆเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ แชสซีเป็นเหล็กรางน้ำ4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ความกว้างของกระบะเป็นกระบะเหล็กนะครับ ยาว3 เมตร 10 เซนนี่นะครับ อันนี้เป็นช่วงล่างนี่นะครับ นี่ครับ เหล็กรางน้ำ4 นิ้วนี่ครับ เกียร์เป็นระบบเกียร์4เกียร์เดินหน้าเกียร์5เป็นเกียร์ถอยนะครับ เกียร์ BU นี่ครับ เป็นหัวหมูนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับผม เรามาเดินดูโดยรอบคันกันนะครับนี่นะครับ กระบะนี้เปิดข้างได้นะครับ ผมเปิดข้างได้ เปิดท้ายได้นะครับ เปิดได้3ด้าน นี่ครับ สภาพพื้นกระบะตามรูปเลยนะครับ ผม อันนี้เป็นเพลาท้ายนะครับนี่ครับเพลาท้ายสวยๆครับยางพร้อมบรรทุกครับผม บรรทุกไม้ลาก ขนมันนะครับ ขนเงินขนทองเข้าบ้านครับผมดีครับคันนี้สวยๆนะครับนี่ครับ สนใจทักมาได้นะครับ ผมรถอยู่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับ มีบริการส่งนะครับ คิดค่าส่งตามระยะทางครับผม นะครับสวยๆเลยครับผม เดินดูโดยรอบคันนะครับผม สนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ